สิทธิเท่าเทียมกันเพียงเท่านั้นเดินกันต่อไหมพี่น้อง เคลื่อนทัพเคลื่อนพลกันต่อกับพลรักประชาธิปไตยผู้อำนวยการโรงเรียนนปชแดงทั้งแผ่นดินมาร่วมทัพกันด้วยเสียงปรบมือต้อนรับผอ.นิสิตสินธุไพรณเวลานี้ที่จะขอเชิญชวนพี่น้องไปที่ถนนอักษะร่วมกันครับพี่น้องครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี และพี่น้องใกล้เคียงที่เคารพ วันนี้มาที่จังหวัดสุพรรณบุรี เห็นพี่น้องมาอย่างมากมายคับคั่ง ดูแล้วความพร้อมที่จะเข้าสู่ถนนอักษะ วันที่สิบมีความพร้อมเต็มเปี่ยม ใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้ดีใจครับได้มามีโอกาสได้บวงสรวง พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งผมเองได้ดูประวัติศาสตร์เมื่อ สี่ร้อยสี่สิบห้า ปีมาแล้ว ที่ตำบลหนองสาหร่ายแห่งนี้ เป็นที่กระทำยุทธหัตถี ระหว่าง พระมหาอุปราชา กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สี่ร้อยสี่สิบห้า ปี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้ประกาศอิสรภาพเพราะสามารถเอาชนะศึกยุทธหัตถีได้ นี่คือความภูมิใจของพี่น้องชาวไทย อ่านประวัติศาสตร์เมื่อไร ก็มีความสบายใจมีความชื่นชม และมีความปลื้มปิติ พี่น้องครับ เรามาดูประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบัน กำลังมีการต่อสู้ห้ำหั่นกัน ระหว่างฝ่ายเผด็จการฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตย เราประกาศมาตลอดว่านปชแดงทั้งแผ่นดิน มีนโยบายต้องโค่นล้มระบอบอำมาตย์ประชาธิปไตย พี่น้องครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณ มันเป็นสมุนของอำมาตย์ เป็นลูกน้องอำมาตย์ ซึ่งถูกสั่งออกมาจัดม็อบ ล้มรัฐบาลล้มระบอบประชาธิปไตย ไม่แตกต่างกับนายสนธิลิ้มทองกุล ซึ่งอำมาตย์ สั่งการให้จัดม็อบ และพลเอก บุญเลิศแก้วประสิทธิ์ก็มาจัดม็อบล้วนอยู่เบื้องหน้าของกลุ่มอำมาตย์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น การต่อสู้คราวนี้นี่มันไม่ได้ต่อสู้กับสุเทพเท่านั้น แต่สู้กับคณะระบอบอำมาตย์ทั้งระบบครับพี่น้องครับ แต่เป็นที่น่ายินดี มาถึงนาทีนี้ณที่นี้ พี่น้องพลังฝ่ายประชาธิปไตยเติบโตแข็งแรงขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งฝ่ายอำมาตย์ รู้สึกหนักใจ ไม่สามารถโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยได้ เห็นไหมครับ สุเทพเทือกสุบรรณ กะว่าจะปิดบัญชีรัฐบาลปิดบัญชีฝ่ายประชาธิปไตยสิ้นเดือนเมษายน วันนี้ไม่สามารถปิดได้เลื่อนไปปิดกลางเดือนพฤษภาครับพี่น้องครับ ตั้งแต่สุเทพเทือกสุบรรณ ได้มีการประกาศปิดบัญชีมาสิบเอ็ดครั้งแล้วครับ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ครั้งที่สิบสอง บอกว่าจะเผด็จศึก ระบอบประชาธิปไตยนายกยิ่งลักษณ์ ไม่เกินวันที่สิบสี่ ปิดบัญชี ผมคิดว่าการปิดบัญชีคราวนี้คงปิดบัญชีสุเทพเทือกสุบรรณต่างหากครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตผมพูดตลอด สถานการณ์การเมืองครั้งนี้ เมื่อเปรียบเทียบ กับย้อนหลังเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่สิบเก้า พี่น้องเห็นไหมครับ มีการเลือกตั้งยุบสภาเลือกตั้งใหม่ในสมัยนายกทักษิณ พอเลือกตั้งเป็นโมฆะ ท่านนายกทักษิณประกาศพระราชกฤษฎีกาครั้งที่สอง ให้มีการเลือกตั้งวันที่สิบห้าตุลาคม ปรากฏว่าพอถึงวันที่สิบเก้ากันยายนทหารยึดอำนาจ นี่ก็เป็นเหตุการณ์เทียบเคียงกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด เขาล้มการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว วันที่สองกุมภา คราวนี้ก็มีข้อตกลงกันระหว่างกกต.กับนายกยิ่งลักษณ์ บอกว่าจะมีการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกรกฎาคมพี่น้องทั้งหลาย จากนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบ ฝ่ายประชาธิปไตยต้องประคับประคองให้เกิดการเลือกตั้งโดยเร็วและเรียบร้อยนั่นคือชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งต้องเกิดขึ้น และเรียบร้อย ตั้งรัฐบาลได้ตั้งสภาได้ นี่คือเป้าหมาย เราไปดูฝั่งสุเทพเทือกสุบรรณครับ สุเทพกับอภิสิทธิ์เริ่มที่จะขัดขากัน ก่อนหน้านี้สุเทพกับอภิสิทธิ์กอดคอกัน ขัดขวางการเลือกตั้ง คัดค้านการเลือกตั้งจนการเลือกตั้งนำไปสู่เป็นโมฆะ คราวนี้สุเทพประกาศเดินหน้าว่า จะไม่ให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมโดยเด็ดขาด นี่คือคำสุเทพ ในขณะนายอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองประชาธิปัตย์ พรรคการเมืองตั้งขึ้นมาต้องลงเลือกตั้ง ต้องให้พี่น้องประชาชนพิจารณานโยบาย แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ครับอีหลักอีเรือ มีสองทางเลือก นายอภิสิทธิ์มีสองทางเลือกหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์มีมติเดินตามก้นนายสุเทพเทือกสุบรรณสร้างปัญหาและวิกฤตเพิ่มขึ้นอีก สองพรรคประชาธิปัตย์ต้องเดินออกจากนายสุเทพเดินออกจากระบอบเผด็จการมาเส้นทางประชาธิปไตยนั่นคือประกาศลงสมัครรับเลือกตั้ง มีสองแนวทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าเมื่อไหร่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ตัดสินใจเดินตามก้นนายสุเทพ คือปฏิเสธการเลือกตั้ง บอยคอตการเลือกตั้ง ผมก็วิเคราะห์ทางการเมืองว่าหนึ่ง นายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพมั่นใจว่าการบอยคอตครั้งที่สอง จะสามารถล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์และล้มระบอบประชาธิปไตย สถาปนาอำนาจรัฐบาลเผด็จการขึ้นมาใหม่ นี่ความเชื่อเป็นไปได้ ประการที่สอง ถ้านายอภิสิทธิ์ไม่สมัครรับเลือกตั้ง กับพรรคประชาธิปัตย์ ก็อนุมานได้ว่า พรรคประชาธิปัตย์คราวนี้ มีความ มั่นใจว่า ถ้าลงเลือกตั้งครั้งหน้านี่ แพ้ไม่เห็นฝุ่นประชาชนไม่เลือก จึงจำเป็นต้องเดินตายดาบหน้าครับสุเทพครับพี่น้องครับ นี่คือประเด็น เพราะฉะนั้น มิติการเมืองคราวนี้ จึง ติดตามดูสถานการณ์ นายสุเทพ ไม่เอาละเลือกตั้งมันขวางตลอด สองนายอภิสิทธิ์ ประการที่สาม เราต้องดูมิติกกต กกตคราวนี้ต้องจัดการเลือกตั้งอย่างตรงไปตรงมาใครขัดขวางการเลือกตั้งต้องแจ้งความดำเนินคดีอาญาและแพ่งให้หนักเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ประการที่สามที่สี่ สถาบันต่างๆในสังคมไทย จะต้องมุ่งหน้าสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งเป็นทางออกของประเทศไทยต้องมีความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งคือทางออกของสังคมไทยที่สันติวิธีที่สุดนี่คือแนวทางเดียวของสังคมไทยครับพี่น้องครับ ก็เรียนกับพี่น้อง วันนี้เดินทางมาแต่ไกล จากภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ด ทุ่งกุลาร้องไห้ วันนี้ไม่ร้องไห้แล้วครับ คนร้องไห้คือสุเทพเทือกสุบรรณคราวนี้ไม่นานแล้วครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายนะครับ ไปร่วมแสดงพลังครั้งสำคัญ ครั้งยิ่งใหญ่ ของฝ่ายประชาธิปไตย ที่เรียกร้องเชิญชวนท่านต้องการให้ท่านไปแสดงพลัง หนึ่งคนหนึ่งเสียงเพื่อพิทักษ์ประชาธิปไตย ที่สำคัญครับต้องแสดงพลังให้กับฝ่ายอำมาตย์และฝ่ายสุเทพเห็นว่านี่คือประชาชนตัวจริงเสียงจริง ส่วนฝ่ายสุเทพกับคณะอำมาตย์ เป็นประชาชนเสียงข้างน้อย เสียงข้างน้อยต้องยอมรับเสียงข้างมาก ถ้าประเทศไทยจะให้บีบให้คนเสียงข้างมาก ไปยอมรับเสียงข้างน้อยแบบสุเทพไม่มีวันเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะครับ ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องหลายนะครับมาทักทายพี่น้อง ไปร่วมแสดงพลังวันที่สิบ ซึ่งก็มีการเลื่อนไปเลื่อนมา ก็ได้อธิบายเหตุผลชัดเจนแล้ว วันที่สิบเจอกันพี่น้องครับทุกภาคไปแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ของฝ่ายประชาธิปไตยกันมากๆครับขอบคุณครับ
ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนนปชแดงทั้งแผ่นดินครับผอ.นิสิต สินธุไพร